แม่กุ้งกับน้องธันวารออยู่นี่นะคะ อยู่หลังบ้านใช่ไหมเข้าไปเอาหลังบ้านพี่แม่เกดบอกว่าอยู่หลังบ้านอ้อมไปหลังบ้านเลยค่ะ ค่อยๆค่อยๆเร็วรีบๆเราจะรีบกลับเร็วจะมืดแล้วหมาเห่าเต็มเลยตรงนู้นน่ะ เฮ้ยอะไรฮะ ไปเร็วเฮ้ยอะไรอะไร ธันวาธันวาเห็นไหมซอมบี้มาไหม
ดีไซน์ทีวี
ไปค่ะพี่เกลลี่
ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปเอาอะไรที่ไปเอาอะไรนะ
ไปเอาของที่บ้านเก่าของหนูค่ะ
อ๋อ แม่เกดนี่นะคะทุกคนแม่เกดให้แม่กุ้งพาพี่เกลลี่ดีไซน์แล้วก็น้องธันวานะไปเอาของที่บ้านหลังเก่าของพี่เกลลี่นะคะทุกคนซึ่ง
ดินซอมบี้
มันอยู่ซอยหกใช่แล้วไม่รู้ว่าเราไปรอบนี้จะเจอซอมบี้หรือเปล่า พี่เกลลี่
ค่ะ
ถ้าเจอเราทำไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องหนีสิแม่กุ้งไม่ต้องเอาของเอาของ
อุ้ยตัวอะไรเนี่ยอุ้ยตัวอะไรเต็มไปหมดเลยในกล้องเห็นไหมโอ้ยโอ้ยธันวาเห็นไหมตัวอะไรเนี่ยธันวาปัดธันวาปัด แต่เนื่องจากว่านี่นะทุกคนเนื่องจากแม่เกดติดธุระนะแม่กุ้งก็เลยต้องน้องธันวามาด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าต้องดูน้องธันวาให้แม่เกดเนาะ ก็ได้แต่ภาวนานะว่าหวังว่าเราจะไม่เจออะไรเนาะ
ใช่
ธันวากลัวไหมครับ กลัวครับธันวาถ้าเจอซอมบี้จะทำยังไงครับเนี่ย
วิ่งไหมครับวิ่งไหม
วิ่งวิ่งไหวไหมถ้าเจอซอมบี้น้องจะวิ่งไหม
วิ่ง
ไม่วิ่งน้องไม่วิ่งน้องทำไงอะ
หนูไปหาข้อมูลมาแม่กุ้งเขาบอกว่าถ้าเราเจอซอมบี้ให้เราอยู่นิ่งๆแต่หนูไปเห็นคนที่เขาทำมันไม่ได้ผลเลย
พี่ดีไซน์ เจอซอมบี้ให้อยู่นิ่งๆ
ใช่ก็โดนมันกัดหมดสิ
ใช่แม่กุ้งว่าไม่น่าได้ผลนะเจอซอมบี้แล้วอยู่นิ่งๆเนี่ยเฮ้ยนี่ไงทุกคน บ้านหลังนี้ไงจำได้ไหมที่เราเจอรอบนั้น
ใช่รอบแรกที่เรามาเจอเลย
ใช่ ไหนดูดิ รอบนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม มีอะไรไหม ฮะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
หนูได้ข่าวว่าเขาจะสร้างใหม่อยู่นะ
ธันวาดูไหม เหรอ
ใช่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ซึ่ง อะไรนะคนน่ะที่เป็นหมู่บ้านเนี้ยหมู่บ้านตรงนั้นน่ะเขาเสียชีวิตแล้ว
ฮะ อ๋อ
เพราะว่าเขาอะเหมือนฝันเนาะเขาไปยืนบนนั้น
อ๋อ
และที่จริงเขายืนจริงๆแล้วเขาก็โดนเสียบลงมาเลย
โอ้ตรงยอดตรงนั้นน่ะเหรอที่เป็นเหล็กอะเหรอ
ใช่ แล้วก็ตาย
ธันวากลัวไหมลูก กลัวเหรอครับธันวาเห็นไหม เห็นด้วยเหรอโอ้ไม่มีหรอกไป
แมงเยอะมาก
ไปไปดีกว่าเนาะไม่มีหรอกเนาะ
เดี๋ยวไปเอาของก่อน
ไปแม่กุ้งพาไปบ้าน ไปไปบ้านเก่าน้องเนาะไปเอาของเนาะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราจะได้กลับบ้านกันเนาะ ไป ดีไซน์เดินนำเลยเหรอคะ ดีไซน์ไม่กลัวเหรอ
เดี๋ยวพี่เดินนำเอง
แต่ตอนนี้แขนแม่กุ้งจะหลุดแล้ว ใครช่วยแม่กุ้งอุ้มน้องหน่อย
ให้หนูอุ้มไหม
ให้พี่พี่อุ้มแป๊บนึงสลับกัน เหนื่อย นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่ซอยหกแล้วนะคะทุกคน
วางไหม
บรรยากาศวังเวงมากดูสิเมื่อกี้ตอนแรกยังแดดอยู่เลยนะตอนนี้ไม่มีแดดแล้วโอ้ พี่เกลลี่อุ้มน้องไหวไหม
ไหว
ไปพี่เกลลี่เดี๋ยวพอเราถึงบ้านหลังเก่าของพี่นะรีบเข้าไปเอาของแล้วรีบออกมากันเลยเนาะ แม่กุ้งว่าบรรยากาศมันวังเวงไม่ค่อยน่าอยู่เลยอะ
แล้วเข้าไปกันหมดเลยไหมถ้าหนูเข้าไป คนเดียวกับดีไซน์มันจะแบบอันตรายนะแม่กุ้ง
อ๋อนี่นี่นี่ถึงแล้ว มา มา
รออยู่กับแม่กุ้งก่อนนะเดี๋ยวพี่แกไปเอาของก่อน
มา มาแม่กุ้งอุ้มแม่กุ้งอุ้มมา เอาโอเคแม่แม่กุ้งกับน้องธันวารออยู่นี่นะคะ อยู่หลังบ้านใช่ไหมเข้าไปเอาหลังบ้านพี่แม่เกดบอกว่าอยู่หลังบ้านอ้อมไปหลังบ้านเลยค่ะ ค่อยๆค่อยๆเร็วรีบๆเราจะรีบกลับเร็วจะมืดแล้ว หมาเห่าเต็มเลยตรงนู้นน่ะ เฮ้ยอะไรฮะฮะ ไปเร็วเฮ้ยอะไรอะไร ท่านว่าท่านว่าเห็นไหมซอมบี้มาไหม เป็นไงคะเหนื่อยไหมเด็กๆ
เมื่อกี้ ตัวโคตรใหญ่เลยใช่
จริงเหรอ
ตัวเหมือนเอเลี่ยนเลยแม่กุ้งแต่มันใหญ่กว่า
โอ้ แม่กุ้งเหนื่อยมากเลยธันวาเห็นไหมเมื่อกี้ลูก เห็นเหรอครับโอ้ธันวากลัวไหม ไปยังไปยังเรารีบกลับบ้านกันดีกว่ามาธันวาหาแม่กุ้งเร็ว
ไปเล่นหาแม่ไหม
หาแม่ไหมมาหาแม่กุ้งเร็ว เหนื่อยไปยังดีไซน์เกลลี่
แม่กุ้งหนูว่ามัน
ธันวากลัวไหมลูก
มันมาแล้ว
ไหนเฮ้ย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 กลับบ้าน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 เร็วกลับบ้านกันกลับบ้านกันเฮ้ยรอด้วยรอด้วย เฮ้ยแม่แม่จะไม่ไหวแล้วรอแม่ด้วย ช่วยแม่อุ้มน้องหน่อย ช่วยแม่อุ้มน้องหน่อย แม่ไม่ไหวแล้วไปเร็วกลับบ้าน เร็วพี่เกลลี่ เฮ้ยมันมาแล้วพี่เกลลี่ เร็ว
ไปไปไปให้มาเลยพี่เจ้า
เร็ว เร็ว สลับกันอุ้มน้องใหญ่เลยทุกคนเร็ว เร็วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านกันระวังล้มระวังล้ม เร็วกลับบ้านกลับบ้านถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว นี่นะคะทุกคนก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการไปวิ่งหนีซอมบี้ของพวกเรานะคะธันวาเจอซอมบี้ไหมลูก
ไม่
ไม่มีเห็นซอมบี้ไหม
ไม่
ไม่เห็นใช่ไหม
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว เพราะว่าซอมบี้ไม่มีจริงนะคะทุกคนนี่ก็เป็นเพียงการแสดงเพื่อความบันเทิงของพวกเราเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ ธันวาธันวาเห็นไหมซอมบี้มาไหมซอมบี้มาไหม เดี๋ยวแม่กุ้งถ่ายถนนก่อนไม่มีสักอย่างลูกไม่มีเห็นไหมมีที่ไหนล่ะมีไหม เออไม่มีไงเราแกล้งวิ่งหนีเฉยๆไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เราจะแกล้งวิ่งหนีแล้วนะ เราจะแกล้งวิ่งหนีซอมบี้กันแล้วนะโอเคนะ รอพี่ดีไซน์ก่อน ไปเราจะแกล้งวิ่งหนีซอมบี้แล้วนะหนึ่ง
ไม่
ซอมบี้อยู่ข้างหลังนะ
ไม่
อ๋อไม่มีไม่มีไปงั้นเราวิ่งกลับบ้านเนาะ
ไปหนึ่งสองสามไป
ไปเร็ว ไปเร็วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน